โอเคครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาทำในส่วนของตัว BitePlay นั่นเองนะครับ BitePlay คืออะไรนะครับ BitePlay ก็คือเครื่องมือนะครับที่ช่วยเราในการลงโฆษณาของตัว YouTube Ad นั่นเองนะครับ ถ้าใครนะครับที่อยู่ในสายโฆษณาและการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าการลงโฆษณาเนี่ยยิ่งเรานะครับลงตรงกลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่นะครับ จะยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายนะครับได้มากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของตัว BitePlay เนี่ยก็คือการทำนะครับให้ตัวโฆษณาของเราเนี่ยเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เข้ามาช่วยยังไงนะครับ ตัว BitePlay นะครับเป็นเครื่องมือของตัวบริษัท PitchGround นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว BitePlay เนี่ยมีข้อมูลนะครับมากมายมหาศาลเลยที่จะสามารถช่วยเรานะครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างนะครับ อาทิเช่นการทำ อาร์ โอ ไอ ให้นะครับผม อาร์ โอ ไอ ก็คือ Return of Investment นะครับทำให้เราสามารถลงโฆษณาเนี่ยในราคาที่ถูกลงมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเริ่มต้นลงโฆษณา YouTube ใหม่ๆนะครับ จะรู้ว่าเราลงคลิปวิดีโอลงไปเนี่ยลงคอนเทนต์ลงไปในที่ส่วนของตัวคลิปเนี่ยไม่สัมพันธ์กันนะครับของกับตัวสินค้าของเราเนี่ยก็จะไม่สร้างยอดขายนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ้า BitePlay เนี่ยนะครับเข้ามาช่วยในส่วนของตัวการหานะครับ วัตถุประสงค์ของเราให้ตรงมากขึ้นนั่นเองนะครับ เข้าไปหาลูกค้าให้ตรงมากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของตัวอย่างที่สองนะครับก็คือ SERP นะครับผม SERP คืออะไรนะครับ SERP ก็คือ S E R P นะครับผม S E R P ย่อมาจากอะไรนะครับ Search Engine นะครับผม Search Engine Result นะครับ Page นั่นเองนะครับ Search Engine Result Page นะครับ ปกติเราจะต้องใช้เครื่องมือนะครับ ในส่วนของการเข้าไปหาข้อมูลเพื่อที่จะทำการ SERP นะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีค่า SERP เนี่ย เราจะสามารถตรวจเช็คได้นะครับว่าแพลตฟอร์มนั้นๆเนี่ยนะครับ เป็นไปตามตัวการทำ เอส อี โอ ของตัว Google หรือเปล่านะครับผม ซึ่งยิ่งคะแนนสูงเนี่ยเราก็จะยิ่งมีโอกาสมากขึ้นนะครับ ในการลดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ในระยะยาวด้วยนะครับ เราก็จะทำให้ตัวคอนเทนต์ของเราเนี่ยมีอ่ามีความสามารถมากกว่าคนอื่นๆนะครับ ที่จะสามารถติดอันดับนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ในส่วนของตัว BitePlay เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการหา Influencer นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีแพลตฟอร์มไหนนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยของเราได้นะครับ ตรงนี้คือใช้หลักการ manual ล้วนๆนะครับ ก็คือรู้เท่าไหนทำเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับณปัจจุบันนะครับ แต่เจ้า BitePlay เนี่ยจะมีระบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือค้นหา Influencer นะครับ ที่เราต้องการนะครับ เจาะเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมพิมพ์คำว่า สเก็ตบอร์ดนะครับ ปกติพิมพ์คำว่าสเก็ตบอร์ดเราจะขึ้นนะครับวิดีโอที่เป็นไวรัลต่างๆ หรือบางทีอาจจะไม่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ในส่วนของตัว BitePlay เนี่ยจะสามารถขึ้นอินฟลูเอนเซอร์นะครับในของของตัวสเก็ตบอร์ดขึ้นมาให้เราดูด้วยนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะเอาวิดีโอนะครับหรือคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปลงโฆษณาในส่วนของตัวอินฟลูเอนเซอร์ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานะครับอยู่เหนือคู่แข่งนั่นเองนะครับ เพราะเรามีอินฟลูเอนเซอร์นะครับในส่วนของตัวหมวดหมู่นั้นๆนะครับ ที่จะอยู่สนับสนุนข้างเรานั่นเองนะครับ โอเค ตัว PitchGround นะครับ ได้อธิบายนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะลดค่าโฆษณานะครับ ในส่วนของตัว YouTube Ad เนี่ยลงไปได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆครับสำหรับคนลงโฆษณานะ เพราะว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้นั่นหมายความว่าเกือบเกือบสองเท่าเลยนะครับ สมมุติคุณลงโฆษณาอยู่เดือนหนึ่งนะครับ อยู่ประมาณสัก สามแสน นะครับ ถ้าเกิดลดลงไปสองเท่าเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ลดลงไปสองเท่าเนี่ย จาก สามแสน ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือแสนเดียวนะครับผม ซึ่งผมตัดตัวเลขกลมๆแบบนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยอาจจะมีการลดหลั่นเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปตามนะครับ ความสามารถของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ แต่เจ้า BitePlay เนี่ย ผมบอกเลยครับว่าเป็นเครื่องมือที่น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราเข้ามาอยู่กับตัว BitePlay แล้วนะครับผม โอเค ตัว BitePlay เนี่ย ผมลองให้สังเกตดูนะครับว่าเป็นตัวหน้าแบบคอนโซลแบบแบบใหม่เลยนะครับ ซึ่งเรายังไม่เคยเห็นแผงคอนโซลแบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าตัวแผงคอนโซลตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม มี Inventory นะครับผม Video Search นะครับ Find Influencer นะครับผม Conversion Tracking นะครับ Save List อ่ะ แล้วก็มี Keyword นะครับผม Tag Generator นะครับ แล้วก็ Video Checker คือมันมีเยอะมากๆครับ โอ้โห Video Marker Academy อะไรแบบเต็มไปหมดเลย แอคคง Account โอเค อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเจ้าตัว BitPlay เนี่ย มันไม่เหมือนกับตัว tool อื่นๆนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราถ้าเป็น tool อื่นเนี่ย เราอาจจะใช้ขาจะใช้งานเขาเนี่ยเราเข้าไปอาจจะ demo ไว้ก่อนได้นะครับ ไปลองใช้งานไปลองอ่าทำนู่นนี่นั่นนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องมือเนี่ยก็คือเรียนรู้กับมันไปก่อนนะครับ แต่ตัว Bit BitePlay เนี่ยนะครับผมตัว BitePlay เนี่ย คือถ้าเกิดเราเข้าล็อกอินหน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าตัว BitePlay ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สมมติพิมพ์คำว่า biteplay dot com นะครับผม อ่า คือถ้าเราจะพยายามใช้ demo หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ตรงหน้าตรงหน้า create account นะครับผม create your account เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้ครับผม พูดง่ายๆก็คือไม่สามารถเข้าไป demo ได้เลยนะครับผม คือเป็นแค่รูปแบบการทำงานแสดงให้ดูนะครับ แต่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ในส่วนของตัวการ demo คือถ้าเกิดคุณอยากจะใช้งานเนี่ย คุณต้องซื้อเลยนะครับผม ซึ่งผมจะดูให้ดูราคานะครับ คือราคามันน่าสะพรึงระดับหนึ่งเลยนะสำหรับคนที่ต้องการจะใช้งาน อ่านี่ผมให้ดู ผมอะซื้อมาในส่วนของตัว ห้าสิบเก้า เหรียญ Lifetime อะนะครับ มันมันค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น เพราะว่ามันจ่ายครั้งเดียวนะครับ แต่ลองดูนะครับว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวไม่ได้เป็นตัวแบบตลอดชีวิตแบบผมเนี่ย <laughs> เป็นดูดูราคานะครับเอเจนซี่เนี่ยเดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญนะครับผมต่อเดือนนะครับ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็ค่อนข้างสูงเลยนะ ซึ่งมันสูงระดับที่แบบว่าถ้าคนทั่วไปบางทีอาจจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับในส่วนของตัวโปรนะ เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม เก้าสิบเก้า เหรียญก็เท่าไหร่ก็ประมาณ สามพัน นะนะครับ ซึ่งถามตัวเองก่อนว่าเราได้ใช้ขนาดนั้นไหมนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัว Starter ห้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ เป็นตัว ห้าสิบเก้า เหรียญแต่จ่ายครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ได้ตลอดชีวิต อ่ะสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะครับ อ่ะผมจะเปิดให้ดูอะไรให้ดูนะครับ ในส่วนของตัว ห้าสิบเก้า เหรียญของเรานะครับ มันมีอะไรให้บ้างนะครับ อ่า คือมันมี option ที่เหนือมากๆครับ เหนือเหนือมากกว่าคนอื่น อ่ะ ผมเปิดให้ดูนะครับ เพื่อจะเทียบกันให้ดูเลย เรามี ห้าร้อย Search per month นะครับผม อ่ะ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่า โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันได้แค่ สองร้อย Search per month นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเราได้มากกว่ามากกว่าเขาประมาณอีกเท่าหนึ่งอะมากด้วยเกินเกินเท่าหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวลองดูนะ คือคือมีอะไรที่ที่ที่เยอะกว่าค่อนข้างสูงเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะ คือคือของเราเนี่ยจะได้กึ่งกึ่งในส่วนของตัวโปรนะครับ คือของโปรเนี่ยเขามี email alert ใช่ไหม แต่เราไม่มี แต่เราได้ในส่วนของตัวอ่า result เนี่ย result per search ซึ่งตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเราสูงกว่าของเราอะได้ห้าร้อย ซึ่งของเขาเนี่ย อ่ะของเราได้ร้อยห้าสิบอ่ะ result result per search นะครับ ของเราได้ร้อยห้าสิบของเขาได้สามร้อยนะ แต่ว่าของเราเนี่ยไอ้สามร้อย search เนี่ย per month เนี่ย ของเราเนี่ยมันได้ห้าร้อยไง คือคือมันเป็นกึ่งกลางระหว่างห้าสิบเก้าเหรียญกับเก้าสิบเก้าเหรียญแต่เราจ่ายครั้งเดียวนะครับ ซึ่งซึ่งมันผมบอกว่าสำหรับผมเนี่ยผมอะมองว่าถ้าเราใช้งานทั่วไปเนี่ย คนคนเดียวที่คุมคุมแบบระดับ สามเว็บสองถึงสามเว็บแบบ ค่าใช้จ่ายอะไรไม่ได้สูงระดับแบบว่าแบบ แบบว่าไปไกลระดับประเทศนะครับ ผมมองว่า ค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าสิบเก้า เหรียญเนี่ยมันกำลัง เต็มที่แล้ว คือเราใช้เต็มความสามารถไงเต็มเพดานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวที่เป็นรูปแบบแบบใช้แบบเต็ม steam จริงๆนะครับ แบบดูแลแบบ องค์กรการตลาดหนักๆนะครับ ดูแลระดับแบบ ยี่สิบ สามสิบ บริษัท หรือแบบดูแลเป็นร้อยบริษัทนี้ผมแนะนำให้เป็นแบบตัว Unlimited ไปเลยนะครับผม หรือราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้มันเป็นแบบ Unlimited Search ไปเลยนะครับผม ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันก็แล้วแต่คนนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากนะสำหรับคนที่ทำการตลาดออนไลน์อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของตัวฟังก์ชันกันนะครับผม video search ก่อนเลยตอนแรกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะ ผมบอกไว้ก่อน อ่ะผมลองว่า marketing ออนไลน์อ่ะแล้วมัน search อะไรได้อีกนะครับผม อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวว่า search ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ กี่อันนะ advanced minimum view นะครับ อยากได้วิวประมาณเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำ เราอยากได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราเลือกได้หมดเลยนะครับ อ่ะ license นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นไว้แล้วกันนะครับผม อ่ะ อ่า negative keyword นะครับ ต้องการจะไม่เอาอันไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ อ่ะ country โอ้โห อันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ เราเลือกแต่เป็นประเทศไทยนะครับ เพราะว่า keyword นี้มันไปทั่วโลกนะครับ แต่เราต้องการแค่ไทยแลนด์อย่างเดียวนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ Search Priority นะครับ อ่ะ อยากได้แบบแบบไหนนะครับ ว่าอยากให้ดูแบบ แบบอ่าคนแบบ กดดูเยอะสุดนะครับ คนแบบว่า ต้องการที่จะแบบไหนแบบอ่าได้หมดนะครับ อ่ะ ลองกดดูนะครับ อ่ะ ไปไหนนะครับ ระยะเวลาถึงประมาณไหนนะครับ อ่ะ ผมว่าประมาณนี้แหละ ประมาณ ประมาณ ประมาณปีไปเลย อ่ะ อ่ะ อันนี้ต้องลองดูนะครับ อันนี้มันเยอะมากจริง โห วิดีโอ duration อะไร โอ้โห เยอะมาก อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ ผมลองกดแค่นี้ก่อนแล้วกัน กดโอเคไปก่อน อ่ะ กด search นะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นไงต่อนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่า รู้สึกตอนนี้จะไม่ได้ใช่ประเทศ ไม่ได้แค่ประเทศไทยนะ รู้สึกจะเอาอย่างอื่นมาด้วยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเราได้ดูนะว่า มันเล่นประมาณไหน มันทำยังไงนะครับ อันนี้ผมลองกด search ไว้คร่าวๆนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ภาษาไทยมันจะชัดกว่า อ่ะ Marketing ออนไลน์นะครับ โอเค เราเลือกได้เลยนะครับว่า เราอยากให้ตัววิวเนี่ยมัน แบบเรียงลำดับยังไงนะครับ อ่ะ เราสังเกตไหมครับว่ามียอดวิว มียอดไลค์ มี dislike มีคอมเมนต์นะครับผม ก็มี Published นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมัน บอกวันเวลาด้วยนะครับ ก็คือ เราดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราจะทำแบบไหนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เอาไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งซึ่งมันมีทีเด็ดแบบนี้นะครับผม เราเนี่ยนอกจากดูเป็นแนวทางแล้วว่าเราจะทำตัว keyword ตัวนี้นะครับ อย่างสมมติคำว่า marketing online เรารู้แล้วว่า คนที่ทำแล้วได้ตัวยอดวิวสูงสุดเนี่ยยอดไลค์สูงสุดเขาใช้ keyword ประมาณไหนนะครับ อ่านี่เขาก็ใช้ best future business idea นะครับ for สองพันยี่สิบ อ่ะ คือคือมันได้ keyword มานะครับ ในใจเราก็ดูแนวทางได้นะครับ อย่างแรกแล้วนะ ได้แนวทางนะครับ อย่างที่สองรู้นะครับว่าคู่แข่งของเราเนี่ย เขาทำ marketing ประมาณไหนนะครับอ่ะเขาทำเขาทำในส่วนของตัว อ่าโปรไฟล์หรือเขาทำในส่วนของตัว อ่าวิธีการจัดการประมาณไหนนะครับอ่ะเราดู อ่า ลองดู อ่ะพอเสร็จปั๊บนะครับ ยังไม่จบนะครับผม ไฮไลท์ของมันคืออะไรนะครับ เรากดเลือกนะครับผมทั้งหมด เสร็จปั๊บนะครับ กดตัวนี้ครับผม get link นะครับ get ยู อาร์ แอล นะครับ นี่ครับ นี่คือ <laughs> สิ่งที่ผมจะพูดให้ฟังว่า นี่คือ อ่าถ้าเป็นในส่วนของตัว Google Ad นะครับผมที่เราจะลงในส่วนของตัว YouTube เนี่ย คือคือเราถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวการ รวบรวมนะครับวิดีโอที่เราจะไปในส่วนของตัวลงโฆษณาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะแบบเยี่ยมมาก เพราะว่ามันจะ fix ในส่วนของตัว ฐานลูกค้าได้ชัดเจนมากๆครับ เพราะว่ากลุ่ม กลุ่ม keyword ทั้งหลายที่เราต้องการเนี่ย มันรวบรวมมาอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ สมมุติผมต้องการ ขายคอร์สออนไลน์นะครับ ในส่วนของตัว Marketing ออนไลน์เนี่ย สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ ผมก็ไม่จำเป็นต้องไปขายให้สำหรับคนที่เขาต้องการที่จะ เรียนภาษาอังกฤษ หรือผมไม่ต้องการที่จะไปขายให้กับเด็กนักเรียนที่กำลังต้องการที่จะไปดูโดเรมอน อารมณ์ประมาณนี้ครับ คือผมก็จะดูดตัว ยู อาร์ แอล link เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ย แล้วก็โยนเข้าไปในส่วนของตัว Google Ad เลยนะครับ เพื่อที่จะเจาะคลิปวิดีโอนั้นๆนะครับ ตาม ยู อาร์ แอล เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีคลิป ตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่เขาในตัวของตัว BitePlay นะครับทำตัวอย่างให้ดูด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมันมัน work มากนะครับ เพราะว่าเพราะว่าฐานลูกค้าเราชัดเจนมากนะครับฐานลูกค้าเราชัดเจนมากแล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวเองนะครับ เข้าไปหาเขาได้โดยที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับ หรือไปกัดหว่านแหแบบว่าในในใน ในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเผาเงินเราเยอะมากนะครับ ถ้าคนทำการตลาดจะรู้ว่าเราเผาเงินเยอะมากๆเลยเพื่อที่จะหาลูกค้าจริงๆของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน save cost ไปได้เยอะมากนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ยเมื่อเราได้ตัวฐานลูกค้าที่ชัดเจนแล้วเนี่ย มันเพิ่มยอดขายได้แบบทวีคูณเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าเราเล่นกับเขาได้โดยตรงนะครับ เราอะเอาตัวเองอะลงไปหาคู่แข่งได้โดยตรงเลย เพราะว่าเรากำลัง search ad ของเรานะครับ ส่ง ad ของเราโฆษณาของเราลงไปหาคลิปเขาได้เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์เลยนะครับผม คือเราสามารถเอาตัวเราเองอ่ะแบบ no name เข้าไปหาคนที่ระดับ top ทรี top top โฟร์ ได้นะครับ top สิบ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ คือคือคือเราทำได้ขนาดนั้นนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ Find Influencer นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขาจะหานะครับ ในส่วนของตัวผู้เชี่ยวชาญผู้นำนะครับ ในส่วนของตัว category นั้นๆนะครับ เก็บเอามาไว้รวบรวมในส่วนของตัว keyword ให้เราเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง search ดูนะครับ อ่ะ ผมพิมพ์คำว่าอะไรดี อ่ะ ผมพิมพ์คำว่า toy แล้วกัน อ่ะ ผมพิมพ์คำว่า toy อ่ะ ผมจะเลือกประเทศก่อน แน่นอนครับ เราต้องเลือกประเทศไทยก่อน อ่ะ ผมเลือกแค่สักสิบพอ ก็ search อ่า คือตรงนี้เราต้องลองเล่นดูก่อนนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยบอกเลยว่าตื่นเต้น ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลยล่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นในส่วนของตัวข้อมูลต่างๆแบบใหม่มากนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยใช้งานนะฮะ อ่ะ ลองก็ search อีกรอบหนึ่งนะครับ บางทีอาจจะมี hang บ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเครื่องมือก็ค่อนข้างจะใหม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้เขาจะขึ้นในส่วนของตัว Influencer มาให้นะครับ ในส่วนของหมวดหมู่ของ toy มาให้แล้วนะครับ อ่ะ อ๋อ อันนี้นี่คือในส่วนของตัว Channel ต่างๆนะครับ อ่ะ เราดูยอด Subscribe เราเลือกได้หมดเลยนะครับ สมมุติเราก็ Subscribe แบบประมาณไหนนะครับ อ่า ลองดู โอ้โห อันนี้คือ นี่คือเราดูเลยนะครับ ว่าเรามีคู่แข่งคนไหนบ้างนะครับ ชัดเจนมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดในส่วนของตัวอันอื่นให้ดูนะครับ อ่า อันนี้มีตัวคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ที่ที่ที่น่าสนใจ น่าจะเป็นอัปเดตล่าสุดนะนะ อ่ะ นี่ใช่ด้วย a day a day ago อะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เอง อ่ะ search วิดีโอนะครับ อ่า เราก็เข้ามาดูได้ กดปุ๊บ อ่ะ เราเลือกก่อนว่าจะเอากี่อันนะครับ เอาเลือกห้าสิบอันนะครับ อ่ะ ขึ้นมาให้หมด คือ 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 คือต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัว YouTube เนี่ย มันไม่สามารถที่จะมาเลือก field แบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้นี่คือลอกแบบผมใช้คำว่า ผมใช้คำว่านี่คือ tool ในอุดมคติเลยนะครับ คือต้องการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลยังไง คือออกมาอย่างนั้นเลยนะครับ อ่ะ ลองดูนี่ ผมสามารถเลือกได้เลยว่า ยอดวิวของเขานะครับ ในส่วนของตัวช่องเขาเนี่ย มีคลิปไหนที่ได้ยอดวิวสูงสุดนะครับ แล้วเราก็ดูได้เลยนะครับ ว่าเราจะเล่นแบบนั้นไหม คือคือมันง่ายแบบนี้เลยอะคลิกแบบคลิกสองทีคุณรู้หมดเลยว่าเขาทำยังไงให้สำเร็จในส่วนของตัว keyword นี้ keyword นี้มีคนสนใจกี่คนนะครับ ซึ่งซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ที่ตอบโจทย์สำหรับคนทำงานในฝั่งของตัว ad มากๆนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาลองไล่ดูกันต่อนะครับ ว่ามันทำอะไรได้อีกนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็ลองลองไล่เช็คดูนะครับว่ามีอะไรได้อีกนะครับอ่ะโอเคนะครับ ต่อมานะครับ มันสามารถที่เราจะสามารถกด contact ไปหาเขาได้ด้วย ก็คือในส่วนของตัวอ่า about นั่นแหละ ก็คือเผื่อเราสนใจนะครับ เพื่อที่จะส่งข้อมูลนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัวการติดต่อนะครับทำตัวอ่า collab หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือการตลาดต่างๆนะครับ เราก็จะสามารถติดต่อเขาได้นะครับอ่ะผมดูกด contact ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะตรงนี้ก็คือช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมของช่องนั้นๆนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งผมมองว่ามันมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะจบแล้วนะครับสำหรับสำหรับคนที่ต้องการ tool สักอย่างในการทำตัว YouTube Ad นะครับ คือคือตัวนี้นี่คือมันตอบโจทย์จริง ๆ นะครับอ่ะผมมาลองไล่ๆกันต่อนะครับผมอ่ะนี่ เอ เค New Tracker นะครับ อันนี้ก็คือเราก็พูดง่ายๆก็คือเอ่อลงนะครับในส่วนของตัววิดีโอนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ใช้งานนะครับว่าติดตามมันนั่นแหละครับว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้มีคนใช้งานเท่าไหร่นะครับผม tracking ไปดูนะครับว่าเฮ้ยมีคนสนใจของเราขนาดไหนนะครับทำเงินได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ติดตามนะครับเป็น Conversion Tracking นะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็คือ Save List อันนี้ก็คือสร้างโฟลเดอร์นั่นแหละครับ สร้างโฟลเดอร์ที่เราทำงานอยู่นะครับอ่ะผมกด create ไว้ก่อนอ่ะ save list ก็มีอะไรบ้างมีข้อมูลอะไรที่เราเซฟลงมาประมาณนี้นะครับ ต่อมาคือ keyword นะครับ keyword ตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของตัวเหมือนคล้ายๆ keyword planner ของตัว Google Ad นะครับ แต่ตัวนี้มันมี YouTube มาให้ด้วยนะครับอ่ะผมลองกดดูคำว่าการตลาดนะครับ การตลาดนะการตลาดเฉยๆนะครับอ่ะผมก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับอ่า ที เอช นะครับอ้าวแห้งๆนิดนึงอ่ะไทยนะครับ โอเค เลือกเป็น YouTube นะครับอ่ะลองดูอ่ะอันนี้ก็คือ Keyword Planner นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆเลย ก็คือในส่วนของตัวบอกว่าครับว่า keyword อะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจในส่วนของตัวการทำคอนเทนต์นะครับส่วนของตัวการตลาดอ่ะผมมีอะไรบ้างการตลาดการตลาดออนไลน์นะครับ การตลาดคืออะไรการตลาดเบื้องต้น โอ้โห อันนี้คือมันแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ เหมาะสำหรับการทำแบบว่าเตรียมข้อมูลนะครับ ไปในส่วนของตัวการทำ ad โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งเราลดย่นระยะเวลาในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าในส่วนของตัว Google Ad เพิ่มเติมเปลี่ยนในส่วนของตัวหมวดหมู่นู่นนี่นั่นนะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ในหน้านี้หน้าเดียวเลย อ่ะ ต่อมานะครับ Tag Generator นะครับ ผมลอง search ดูเลยดีกว่า ในส่วนนี้นี่ก็ยังไม่เคยใช้งานเหมือนกันนะครับ อ่ะผมพิมพ์คำว่า Marketing แล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ เหมือนเดิมนะครับ เรา เลือกเป็น English นะครับ อ่ะ อ่ะ โอเค ดูสิ อ๋อ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวแท็กต่างๆนะครับผมว่า เรานี้จะไปแท็กแบบ แบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะมาเกี่ยวข้องกับเวลาเราลงคลิปวิดีโอนะครับ มันจะมีให้เลือกแท็กนะครับ เราจะแท็กประมาณไหนบ้างนะครับ อันนี้คือเป็นไอเดียให้เราได้ด้วยนะครับ ก็โอ้โห work เลยนะครับ ตัวนี้ work มากๆ อ่ะ ต่อมา Video Checker นะครับ อ่ะ rank วิดีโออันนี้ผมไม่มั่นใจเลยนะครับ อ่ะ สมมุติผม วิดีโอ ยู อาร์ แอล ด้วยมี ไอ ดี ด้วย อ่ะ ผมพิมพ์คำว่าผมเข้า YouTube ก่อนละกัน YouTube นะครับ แล้วก็อ่ะผม การตลาด อ่ะผมจะเปิดประเด็นแบบใหญ่ๆก่อนนะครับ ผมอยากรู้ว่า อ่ะประมาณนี้จะได้ไหมนะ อ่ะดูสิ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับน่าจะเป็นว่าใครได้ที่หนึ่งในส่วนนั้นๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ่า อันนี้คือ position ในส่วนของตัว คือเหมือนไปวิเคราะห์เขานะครับว่า ไอตัวคลิปนี้เนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่ไหน มันทำอันดับในที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง <laughs> ผมบอกเลยนี่คือ นี่คือการวิเคราะห์คู่แข่งที่ที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ที่ที่ดีดีแบบ ถ้าคุณเจอคลิปคลิปหนึ่งมา คุณไม่รู้เลยว่า เฮ้ย คลิปคลิปนี้เนี่ย มันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่แล้ว หรือคนคนนี้เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ นี่ การตลาดอันดับหนึ่งนะครับผม ฟิลิปคอลเลอร์นะครับ อ่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับผม อันนี้คือ position บอกอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัว ข้อมูลนะครับ ว่าสอนอะไรทำยังไงบ้างนะครับ ผมลองกดเปิดให้ดูคร่าวๆก่อน อ่ะ อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้กดไม่ได้นะครับ ยังกดไม่ได้อ่ะ อันนี้คอร์สนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการ การทำงานนะครับ อ่ะโอเค โอ้มีวิธีการสอนทุกอย่างหมดนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้วิดีโอตัวอย่างนะครับ โอ้ มีคืนเงินนู่นนี่นั่นนะครับ มีคอมมิชชั่น affiliate ด้วย อ่ะ โอเค นี่คืออ่าคร่าวๆนะครับผม ก็คือเป็นส่วนของเป็นเครื่องมือในการจัดการนะครับ ตัวโฆษณาแบบใหม่นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าอนาคตเนี่ย ตัว tool นี้นะครับ เขาก็น่าจะพัฒนาขึ้นมาอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ย แค่ตอนนี้เราก็น่าตื่นเต้นแล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถ get link ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ในส่วนของตัว keyword นั้นๆเนี่ย อัดลงไปในส่วนของตัว ad ได้เลยนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าคุณจะทำโฆษณาได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแข่งกันในส่วนของตัว Research ต่อนะครับ ว่าใครจะหาได้มากกว่ากันแล้วนะครับ ว่า keyword นั้นๆเนี่ยใครจะทำได้ดีกว่าในส่วนของตัวการหาการ research แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมก็แนะนำนะครับในตัวเครื่องมือนี้อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับคนที่ต้องการทำการตลาดนะครับ ในส่วนของตัว YouTube Ad หรือเป็นตัว Google Ad นะครับ แต่หลักๆเนี่ยคือตัว YouTube Ad เลยแหละตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะลองใช้งานจริงดูนะครับผม อาจจะลองมารีวิวเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูครับ โอเคครับ